กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ เอ็ดนาทีโดยประมาณครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ แยกอรุณอมรินทร์ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงแบบนี้นะครับ ด่วนด่วนด่วนนะครับตำรวจจราจรสน.บางยี่ขันนะครับจังตรวจกวดขันวินัยจราจรโอ้โหนะครับตอนนี้เต็มระบบเลยคนมาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครที่ชมผมแล้วก็ อ่า บอกต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับ พี่น้องที่ ไม่ชอบสวมหมวกกันน็อกนะครับอืม สวมให้มันเรียบร้อยนะครับตำรวจตอนนี้ก็ เออ ได้ทำการตั้งจุดตรวจอ้าว ลงมาไลฟ์แป๊บหนึ่งทำไมแบบ เก็บหรือยังเนี่ยนะครับ อ่านะครับโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือแยกอรุณอมรินทร์นะครับวสิบสี่แล้วเออทำไมวสิบสี่เร็วจังนะครับอืมหรือได้เยอะแล้ว ใบสั่งนะเออ อ่านะครับ เก็บแล้วแต่เดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเอ่อใครที่ เอ่อยัง ไม่ได้ชมนะครับ เดี๋ยวผมลง คลิปวิดีโอประมาณยาว แปดนาทีนี่นะครับให้ทุกคนดู แต่ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่วสิบสี่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับการจราจรมันติดสะสมมายาวตรงบริเวณตรงนี้นะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.นี้นะครับชอบมาตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรบริเวณตรงนี้นะครับที่เกิดประเด็นนะครับ ของปัญหาอีกของนักรบด่านเถื่อนของเรานะครับยังมีประเด็นค้างคาใจนะครับแต่เข้าสู่ในระบบกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็รอนะครับนะ รอ เอ่อ รอสักครู่นะครับ มันไม่ใช่มันถามว่าสักครู่ไหมก็ไม่ได้สักครู่นะครับ เออก็ก็คงนานเพราะว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเรา เดี๋ยว เอานะครับ คำพิพากษามาฝากทุกๆคนนะครับบริเวณตรงนี้กับเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจจราจรสน.นี้แหละครับที่มีการจับกุมนะครับคนที่ไร้ นะครับ ก็ว่ากันไปครับนะตำรวจเขาก็ว่าเขาคิดว่าเขาทำถูกต้องนะครับเขาก็ทำไปเราไม่ว่ากัน นะครับ ตำรวจเขาก็ คิดว่าอันไหนที่มันถูกต้องเขาก็ทำไปนะครับอันไหนที่ไม่ถูกต้องเขาไม่น่าจะทำหรอกนะ นะครับนี่เห็นไหมเขาก็ <laughs> ผมพอผมเปิด อ่า YouTube Live นะครับก็ เข้าไปเลยนะครับนะแต่เขาก็มีกล้องมีอะไรนะอยู่ตรงเห็นไหม ที่เขาเก็บเขาอะไรนะครับนี่แหละครับผมอยากให้ทุกคนเห็นเลย จุดนี้นะครับบ่อยครั้งมากที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรนะครับนะ อ่า วันนี้นะครับผมก็ลงพื้นที่นะครับมาสังเกตการมาประชาสัมพันธ์เพราะว่า วันเริ่มวันที่สี่นะครับใบแบบสั่งรูปแบบใหม่เนี่ยเริ่มทยอยออกมาตำรวจก็ขยันนะครับนะหลายพื้นที่จราจรกลางก็วันนี้นะครับห้าแยกลาดพร้าวก็ตั้งนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า เอ่อเลิกหรือยังอืม แต่ตอนนี้นะครับทางสน.บางยี่ขันนะครับแยกอรุณอมรินทร์ก็ได้ ทำการ วอสี่แล้วนะครับ เห็นไหมรถที่ยังค้างคาอยู่นะ เออเห็นไปเห็นมาอยู่นะครับ นี่ครับมีคนมาใช้บริการด้วยนะครับในป้อมนี้นี่จะเป็นสปกบ จราจร บกนเจ็ดนะครับนี่ป้อมนี้นะครับก็ อย่าไปว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับเรา ผมลงมานี่ผมก็ไม่ได้มาว่านะมาประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับเพราะว่าตำรวจนี่เขาก็ ชอบมาตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรเราก็มีหน้าที่นะครับที่เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรไม่งั้น นะครับตำรวจเขาก็ตั้งกันอยู่แบบนี้แหละเออว่าเจ้าที่ก็ไม่ได้นะครับนะเราก็น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจถ้าคน เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรตำรวจเขาคงไม่มาตั้งกันแบบนี้หรอกนะเออพูดไม่ได้เข้าข้างตำรวจนะอันนี้ก็เอาไปพิจารณานะครับสำหรับ พี่น้องที่ไม่ค่อยนี่เห็นไหม หมวกกันน็อกนะพูดยังไม่ขาดคำนะถ้าเมื่อกี้นี้ถ้าตั้งนะเรียบร้อยเลยนะเออเนี่ยเห็นไหมผ่านมาเนี่ย คือไม่ได้สะทกสะท้านนะ อืม เห็นมาเนี่ยเยอะนะครับท่านผู้ชมไม่ได้สะทกสะท้านนะคนไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่าล้ำเส้นนะครับค่าปรับมันแพงหมวกกันน็อกนี่โอ้โหสี่พันบาทนะครับสองคนเนี่ยถ้าไม่สวมใส่ อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับทุกคน อ่าผมก็ยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับเรา กล้องผมมันถึงอยู่แล้วนะครับเห็นไหม เห็นมานะครับอืม ก็ก็น่าจะเรียบร้อยครับอันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วก็ต้องนำรถนะครับเข้ามา ไว้ในป้อมเนาะเออไม่รู้ว่าโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับอืม ทำไมถึงต้อง นำมาแบบนี้ อ่าก็ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับพอดีไปธุระมา ก็เลยแวะผ่านมานะครับมาประสบพบเจอก็เลยก็เลยได้ลงนะครับพอดีผมไป ศาลมานะครับศาลนนทบุรีมาก็เลย มาแวะพอดีนะครับก็ได้มา นำเสนอแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร นะอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมครับออกจากบ้านสวมหมวกกันน็อก มาจุดนี้ก็ไอเรื่อง ป้ายแดงนะครับผมบอกเลยนะครับป้ายแดงนี่สำคัญมากๆนะสอนอนี้เข้าจริงเอาจังนะหลายๆสอนอแล้วกันนะครับถ้าคุณขับรถเกิน เอ่อเกินที่เขากำหนดไว้ให้คุณก็โดนแน่ๆครับไม่รอดนะครับสายตาสอนอนี้บอกเลยท่านสารวัตรเขาสุดยอดนะครับมาบอกบอกเลยสุดยอดจริงๆ <laughs> อ่าโอเคผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ